เอ่อวันนี้นะพระครูบา ก็ขอมาบอกบุญ เชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ร่วมกัน บูรณะ พระพุทธรูป นามว่าหลวงพ่อขาว ณอดีตวัดร้าง บ้านยางหลวงตำบลกุจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมบุกเบิกบูรณะพระพุทธรูปที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง อาตมาภาพพระอภินันท์สุจิตโต ก็ได้มาอยู่ที่นี่มาบุกเบิกวัดร้างที่นี่เป็นวัดร้างที่กันดาร ห่างไกลชุมชน ห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณ สามกิโลเมตร อาตมาภาพก็ได้มาบุกเบิกบูรณะพัฒนาวัดที่นี่เป็นระยะเวลาสองปีแล้ว ก็เลย อยากจะบูรณะพุทธรูปองค์นี้ นามว่าหลวงพ่อขาว นะก็ขอเชิญชวนผู้ใจบุญ ผู้มีจิตใจใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย มาร่วมพัฒนาวัดร่วมบูรณะพระพุทธรูปองค์ขาวนี้ ซึ่งถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นระยะเวลาหลายปี อาตมาภาพนะก็เลยอยากจะเชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน มาร่วมบุญนี้ วันนี้ก็ขอบอกบุญ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอเชิญชวนขอบอกบุญ ผู้ใจบุญทั้งหลาย ขอให้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันผู้ใดมีโชคมีชัย ก็ขอให้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันผู้ใดที่ได้ร่วมบุญนี้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอสมปรารถนา ขอให้เจริญรุ่งเรืองในลาภยศสรรเสริญ ขอเจริญพรขอบอกบุญมาณโอกาสนี้
怎么对你说？沉默不是代表我的错，伤心不是唯一的结果，只想再听你说一次，你依然爱着我。
既然你并没有犯错，为什么还要躲着我？我每天都这么的难过。